คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึง liquidation heat map นะครับหรือว่า จุดที่ Bitcoin มันอาจจะเล่นงาน สำหรับคนที่จะโดน liquidate นะครับหรือว่าโซนไหนที่คนเปิดสัญญาเยอะๆและจะโดนเยอะๆเนี่ยมันมักจะไปหานะครับซึ่งโซนนั้นอยู่ที่ 53,000นะครับหรือว่า Bitcoin จะขึ้นไป ล้าง short ที่ 53,000 หรือเปล่านะครับยังไงคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดกันเลยนะครับรวมถึงในเรื่องของเหรียญ altcoin กลุ่มต่างๆที่เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่าตอนนี้กำลังมานะครับโอเคอย่างเช่นเคยเนาะก่อนที่ไปดูการฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ liquidation heat map กันก่อนเลยละกันนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าราคา Bitcoin เนี่ยมันมักที่จะ ไป ในตำแหน่งที่คนจะโดน liquidate หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่ามันอะไรก็ตามที่มีโซนสีเหลืองๆแบบนี้หมายความว่าราคาประมาณเนี้ยนะครับนะ 51,000 หน่อยๆเนี่ย ก็คือเป็นช่วงราคาที่จะมีคนโดนปิดสัญญาค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งราคา Bitcoin มันมักที่จะลงไปทำให้คนโดน liquidation หรือว่าโดนล้างพอร์ตกันนั่นเองนะครับนะหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่า Bitcoin จ้องจะเล่นงานเราเสมอๆอยู่แล้วสำหรับนักเทรดนะแต่ถ้าใครเป็นสายเก็บออมอันนี้ไม่มีปัญหานะฮะแต่ถ้าใครเป็นสายเทรดใช้ leverage ยังไงระมัดระวังช่วงนี้กันเอาไว้ด้วยนะครับก่อนหน้านี้เนาะในช่วง วันที่ 17 ที่ผ่านมานะครับราคา Bitcoin ก็ร่วงลงมาต่ำกว่า 51,000 นะครับอยู่ที่ 50,000 ต้นๆประมาณนั้นนะก็เลยเรียกว่าทำให้คนโดนปิดสัญญาไปเยอะเลยนะครับนะแล้วก็ค่อยกลับขึ้นมาและตอนนี้ถ้าเราดูคนที่เปิดสัญญา short นะครับแล้วเขาก็โอเคอาจจะมีจุดที่ stop loss หรือว่าจุดที่เสี่ยงต่อการโดน liquidate เนี่ยประมาณสัก 52,900 ประมาณนั้นนะหรือว่า 53,000 ประมาณนั้นน่ะก็ถือว่าคนโอเคที่เป็นสาย short ก็มองว่ามันจะลงมานะแล้วก็ถ้ามันขึ้นไปด้านบนก็คือเขาก็จะโดนนั่นแหละนะครับซึ่ง ผมไม่รู้แล้วว่า Bitcoin มันจ้องจะเล่นงานคนที่เปิด short อยู่หรือเปล่าในขณะนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ Bitcoin จ้องจะเล่นงานคนที่เปิด long แล้วก็เล่นงานเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งถ้ามันพัมขึ้นไปก็จะทำ high ใหม่ ในปีนี้หรือว่าตั้งแต่หลายปีที่มาได้เลยนะครับนะหรือว่ามันจะไปอยู่ที่ราวๆสัก 53,000 นะครับถ้ามันไปเล่นงานคนที่ short นะซึ่งผมไม่รู้ว่า มันจะขึ้นไปหรือเปล่าก็ต้องรอดูแล้วก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันสำหรับสายหมีสาย short ทั้งหลายนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Bitcoin Dominance กันบ้างนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง indicator ที่หลายคนจับจ้องกันอยู่เนาะเพราะว่าหลายคนก็คงรอเอาคอยให้มันพัมนั่นแหละนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราดู Bitcoin Dominance ก็คืออยู่ที่ 53.47% นะครับซึ่งถือว่าก็ยังสูงอยู่นะยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ในตอนนี้นะครับนะแต่ก็เริ่มมีอาการบ้างเล็กน้อยนะครับถ้าเราดูชาร์ต day นะครับนะโอเคมันก็หลุดในเรื่องของตัว trend line ขาขึ้นตรงนี้มาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหลุดมาปุ๊บแล้วก็ตอนนี้ pull back กลับขึ้นไปนะครับแล้วก็รอลุ้นว่ามันจะลงมาได้หรือไม่นะครับนะซึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าทรงตอนนี้ถ้าเราดูชาร์ต day ก็ชักเริ่มบีบตัว cross ลงมาแล้วนะครับสำหรับ MACD นะก็ต้องรอดูว่าจะลงมาแบบนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าหลุด low เลยหรือไม่นะครับก็คงจะตอบไม่ได้นะต้องรอลุ้นรอดูกันต่อไปนะครับแต่ถ้ามันลงมาแบบนี้จริงๆหมายความว่า เอาคอยต่างๆ ก็จะทำได้ดีกว่า Bitcoin ในช่วงนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่า Bitcoin จะไม่ขึ้นนะ คือยังไงถ้า Bitcoin ไม่ขึ้น หรือว่าถ้า Bitcoin ร่วงลงไป altcoin ยังไงก็เละนะฮะ แต่ถ้า Bitcoin ค่อยๆขึ้น หรือว่าขึ้นแบบไม่ได้แรงอะไรมากมายนัก ก็จะทำให้ altcoin ได้ไฟเขียวในการพัมขึ้นไปนั่นเองนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไง แต่ก็ถือว่าการขึ้นมาของ Sto รอบนี้นะครับ เห็นปะขึ้นมาของ Sto รอบนี้ Bitcoin ชักเริ่มไม่ทำ high ใหม่แล้วนะครับสำหรับ Bitcoin Dominance นะก็เป็นไปได้ไหมว่าจะเตรียมลงแบบนี้หรือว่าลงจุด low ตรงนี้ไปเลยหรือเปล่า หรือว่าทำ Head and Shoulder ตรงนี้ไปเลยหรือไม่นะครับนะอ่ะก็เดี๋ยวต้องไปว่ากัน อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะครับ ถ้าเราดูchart week ก็ยังเขียวๆอยู่นะครับ แล้วก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่อย่างเต็มข้อในตอนนี้นะครับนะก็ ไม่มีปัญหานะครับ ผมคิดว่ายังไงเราก็ควรที่จะจัดสรรปันส่วนมี Bitcoin เท่าไหร่ มี altcoin เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้า balance balance หน่อยเนาะ Bitcoin 50% 25 altcoin 25 large cap 25 mid cap อะไรแบบนี้นะครับนะแต่ก็สุดท้ายแล้วแต่เพื่อนๆ จะจัดสรรกลยุทธ์กันเลยนะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนอะไรแต่อย่างใดนะครับ รวมถึงนะครับตอนนี้ก็ราคา Bitcoin ใน chart week นะครับได้ว่าปิดแท่ง week ในวันจันทร์วันนี้นี่แหละนะครับ สูงสุดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2021 เลยนะครับนะถือว่าสูงมากๆในตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าปิดแท่ง week มาได้หล่อๆนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทาง Digital News กันด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ข่าวaltcoin กันบ้างนะครับ ล่าสุดการที่ ERC 404 มาเนี่ยก็เลยได้ส่งผลให้ค่าแก๊สโดยรวมของ Ethereum พุ่งขึ้นไปถึง 84 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ถือว่าโอเคนะ ในเรื่องของการใช้งานที่ทำให้ Ethereum Ecosystem เกิดความคึกคักขึ้นมาในช่วงนี้นะครับนะสำหรับ ERC 404 หรือว่าเป็นการรวมกันเนาะของ ERC 721 กับ ERC 20 นะครับนะ <laughs> ก็ เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่อาจจะทำให้ตลาด NFT กลับมาคึกคักหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจะสามารถทำให้ NFT สามารถที่จะแยกย่อยแตกเป็นโทเค็นเพิ่มสภาพคล่องต่างๆ ได้นั่นเองนะครับนะแต่ก็โอเคสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนาะอย่างที่บอกนะครับว่าค่า fee ต่างๆที่เกิดขึ้นบน Ethereum เยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยในตอนนี้นะครับรวมถึงในเรื่องของค่า gas fee ก็ชักเริ่มสูงขึ้นในณขณะนี้แล้วเช่นเดียวกันนะครับนะแล้วก็ในเรื่องของ transaction เขาตอนนี้ก็สูงขึ้นไปด้วย ในณขณะนี้นะครับก็พูดโดยรวมเลยคือการใช้งานต่างๆใน Ecosystem ของ Ethereum ก็สูงขึ้นหลังจากที่มีการมาของ ERC 404 นะครับถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่โอเคนะครับนะ แต่ไม่รู้เนาะว่า ERC 404 เนี่ยมันจะเกิดหรือเปล่านะครับก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งถ้าเราดูนะกลุ่ม ERC 404 ก็ราคาลงมาใช้ได้นะ 7 วันที่ผ่านมานะครับ Pandora ลงไป 41% Defrog นะครับลงไป 51% นะครับนะแล้วก็ Rug นะครับลงไป 55%ก็หลายๆเหรียญลงไปค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ 50% บวกๆนะครับก็เลยดูว่าพัมขึ้นมาก่อนหน้านี้ แล้วก็เริ่มย่อลงมาในช่วงนี้นะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันจะไปต่อเนี่ยก็ถือว่าเป็นการย่อที่หลายคนอาจจะกำลังรอกันอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งพอมันย่อมาแบบนี้ กล้าหรือเปล่านะครับนะสำหรับคนที่รอมันย่อนะครับตอนนี้ก็ย่อลงมาอยู่พอสมควรแล้วแต่ผมคง ที่จะไม่ได้ให้ไปดู ในเรื่องของกราฟนะยังเดี๋ยวไปดูในไลฟ์กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับตัว Pandora เนาะแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือ AI ที่ generate วิดีโอมาแบบนี้นี่เองอันนี้คือ AI generate มานะฮะถือว่าสุดขั้วสุดโหดกันเลยนะครับนะสำหรับ AI ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็เลยได้ส่งผลให้ altcoin ต่างๆที่เกี่ยวกับ AI นะครับ WorldCoin AGAX นะครับ NMR Render จะยังมีอีกหลายตัวนะก็พัมขึ้นมาในช่วงนี้นะครับหรือว่าตอนนี้เป็น New AI Season แล้ว หรือไม่นะครับยังต้องจับจ้องแล้วก็หาจังหวะย่อซื้อกันเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะครับเดี๋ยวกราฟเดี๋ยวเราต้องไปคุยกันในไลฟ์กันอีกทีหนึ่งเนาะซึ่งนะครับก็ถือว่ากลุ่มต่างๆที่เกี่ยวกับ AI ไม่ได้มีแต่แค่นี้นะครับนะมันมีอยู่หลายกลุ่มที่เกี่ยวข้องกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นstorage นะครับที่เราได้คุยกันไปในไลฟ์ก่อนหน้านี้นะว่า AI นะครับ storage ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็ในเรื่องของวิดีโอต่างๆที่มันใช้งานตัว render ต่างๆเนี่ยยังไงแล้วก็จะต้องมีการเก็บคลิปวิดีโอต่างๆถูกต้องไหมในการที่จะเอาไปประมวลผลนะครับซึ่งโปรเจกต์ต่างๆที่ทำในเรื่องของ Data ก็ต้องจับจ้องกันเอาไว้ด้วยนะครับอย่างเช่น Filecoin เนี่ยเขาบอกว่ากว่า 90% โปรโตคอลต่างๆสำหรับโลกคริปโตเนี่ยใช้ Filecoin นะครับก็ถือว่าไม่รู้ว่า Filecoin หรือว่ากลุ่มต่างๆที่โอเคอาจที่จะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับ AI เนี่ยจะกลับมาคึกคักได้หรือเปล่านะครับนะแต่ถ้าตัวที่เป็นผู้นำที่สุดเลยก็คงจะหนีไปไม่พ้นทาง BitTensor นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวโหดนะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่ากลุ่มต่างๆเหล่านี้จะเกิดหรือเปล่าก็เซฟรูปภาพรูปนี้แล้วก็ไปศึกษาโปรเจกต์ต่างๆเหล่านี้กันดูแล้วกันนะครับรวมถึง low cap ต่างๆนะครับก็ตามนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมใส่เอาไว้ใน Discord นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord ก็สามารถที่เข้าไปดูในกลุ่ม Discord กันได้นะครับก็โพสต์เอาไว้แล้วนั่นแหละนะครับจะได้ ไม่พลาดกันนะครับสำหรับข้อมูลต่างๆนะต่อมานะครับอีกหนึ่งกลุ่มที่คนไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่นะครับแต่ค่า fee ต่างๆมันชักเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือว่าการใช้งานต่างๆชักเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างตัว Perpetual Contract Decentralized Exchange นั่นเองนะครับหรือว่า Exchange ที่เป็น DeFi ที่เป็นการเทรดแบบฟิวเจอร์นะโอเค GMX ตอนนี้ก็เป็นผู้นำอยู่นะครับเก็บค่า fee มาได้ 30 วันที่ผ่านมาเนาะกว่า 11 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับรองลงมาคือ DYDX แล้วก็ GNS MCB แล้วก็ VRTX นะครับนะก็ถือว่า GMX เป็นผู้นำที่สุดในตอนนี้นะครับในการ collect ค่า fee ได้เนาะซึ่ง GMX GNS VRTX เนี่ยก็อยู่บน Arbitrum นะครับนะหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่า Arbitrum ดูเหมือนว่าจะเป็น host สำหรับ Decentralized Exchange ที่เป็น Derivative อย่างเต็มข้อเลยในตอนนี้นะครับนะค่า fee ต่างๆถ้าเราดูก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆในณขณะนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูชาร์ต GMX ก็จะสังเกตได้เลยว่ามันก็เบรกต้านกดเล็กๆมาแล้วนะครับนะใน time frame เล็กๆอย่าง 4 ชั่วโมงตัวนี้เบรกต้านกดมาแล้วแต่ time frame ใหญ่ระดับ day เนี่ยโอเคมีต้านกดที่ใหญ่มากๆนะครับอยู่ในเลเวลประมาณสัก 53 ประมาณนั้นนะซึ่งถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ยมันก็จะทำ inverted head and shoulder แบบใหญ่ๆมากเลยนะครับนะซึ่งผมไม่รู้มันจะเบรกไปได้เลยแบบนี้หรือเปล่านะครับนะแต่ก็โอเคตอนนี้เบรกต้านแรกมาได้แล้วแท่งเขียวใหญ่เลยนะครับนะเต็มแท่ง day เลยนะแล้วก็ตอนนี้มีสัญญาณ CTC Action Zone มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งถ้ากลุ่ม Derivative Exchange มาเนี่ย หลายๆกลุ่มหลายๆเหรียญที่เกี่ยวกับกลุ่มนี้ก็มีโอกาสจะคึกคักเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องจับจ้องกันเอาไว้ให้ดีเนาะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Filecoin กันบ้างนะครับนะหรือว่า ทาง Decentralized Storage นั่นแหละนะครับซึ่งโอเคอาจจะไม่ได้ hype อะไรมากมายนักเนาะไม่ค่อยได้มีคนพูดถึงราคา Filecoin ได้ยับลงมาในช่วง bear market ก่อนหน้านี้เลยนะครับตอนนี้ก็โอเคหลังจากที่มีข่าวแล้วก็มีความเป็นไปได้ในการใช้งานกับ AI แล้วก็มีในเรื่องของการ integrate กับ Solana ด้วยในขณะนี้นะครับเพราะว่า Solana ปกติใช้Arweave นะครับแล้วก็มีตัวของเขาเองนะแต่ตอนนี้ก็ชักเริ่มที่จะมาปะกับทาง Filecoin เรียบร้อยแล้วในตอนนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของตัว Decentralized Storage Solution นะครับนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ น่าจับตามองเหมือนกัน move นี้นะครับว่า Filecoin อนาคตอาจจะได้รับความนิยมมากกว่านี้หรือเปล่าซึ่งถ้าอนาคตเรามองว่า Solana มันเกิด Filecoin ก็จะได้อานิสงส์ไปด้วยหรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูกราฟกันอีกทีเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ Ethereum ก็พัมนะครับแต่ Filecoin ก็ไม่ค่อยจะพัมสักเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอดูว่า bull run รอบนี้ Data Storage จะได้รับความนิยมมากน้อยขนาดไหนนะครับและเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับในขณะนี้โอเคเขาก็มีดีลสำหรับส่วนลดค่าธรรมเนียมถึง 20% Lifetime หรือว่าตลอดชีวิตเลยนั่นเองนะครับจะได้ประหยัดค่าธรรมเนียมไปได้ในระยะยาวกันนั่นแหละนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยง กระจายพอร์ตกันเอาไว้ด้วยนะครับนะสำหรับคนที่อยากจะแบ่ง โอเคที่นี่เป็นเทรดกลุ่มนี้นะครับที่นี่เป็นเทรดแบบนี้ก็สุดท้ายแล้วแต่นะครับแต่ที่แน่ๆคุณจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมไปถึง 20% เลยนั่นเองนะครับนะรวมถึงคนที่อยากจะเข้ากลุ่ม Discord นะครับเพื่อที่จะเข้าไปดูในเรื่องของกราฟต่างๆนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญในโลกคริปโตก็สามารถที่เข้าไปดูกันได้นะครับนะใน Discord ตรงนี้นะครับสามารถที่จะแจ้งเลข UID เข้ามาตรงนี้กันได้เลยนะครับหรือว่าสามารถได้กดปุ่มจอยตรงนี้กันก็ได้นะครับเพียง เลือกตรงนี้นะครับนะเดือนละ450 บาทเท่านั้นในการ support แล้วก็ดูเนื้อหาพิเศษดูกราฟต่างๆกันได้นะครับจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองเนาะเวลาที่สมัครกันเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปที่ใน Discord หรือว่าเข้าไปที่แท็บ Community ตรงนี้แล้วก็เข้าไปดูกราฟต่างๆกันได้เลยนะครับนะหรือว่าจะไปดูใน Discord ก็ได้เพราะว่าใน Discord มันจะรู้เลยว่าใครที่ support กันมานะครับมันจะขึ้นชื่อสีม่วงๆแบบนี้มาเลยนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาจับของรางวัลกันนะครับสำหรับคนที่โชคดีที่จะได้แก้วกันไปนะครับก็คือคุณ สุภาแก้วพินนะครับนะโอเคขอแสดงความยินดีด้วยนะครับยังไงทักเข้ามาที่ LINE @CryptoDog ได้เลยเดี๋ยวผมจะทำการส่งแก้ว ไปให้นะครับและหากเพื่อนๆอยากได้แก้วนะครับก็สามารถพิมพ์ในใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะว่าคิดเห็นกันยังไงสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็เดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในไลฟ์เนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ